สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีคุณครูแมวเหมียวนะคะ มื้อนี้เช้าวันจันทร์ที่ 27 พฤษภาคม 2567 นะคะ คุณครูแมวเหมียวมื้อนี้เป็นวันเกิดเบิร์ธเดย์ <laughs> ก็ขอบคุณในคำอวยพรที่ส่งมาหาคุณครูแมวเหมียวทางข้อความนะคะ หลายๆ คนนะคะ ตื่นแต่เช้าให้กำลังใจคุณครูนะคะ บอกว่าให้คุณครูมีสุขภาพที่ดีนะคะ ร่างกายแข็งแรงเป็นที่ฮักแพงของทุกคนนะคะ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณครูก็ต้องขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่มอบให้เด้อค่ะ ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายพอสมควร ประสบการณ์ชีวิตหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง เฮ็ดให้คุณครูแข็งแกร่ง แล้วก็เอาเป็นตัวอย่างให้ลูกให้หลานได้หลายๆ อย่างเนาะค่ะ เพราะว่าคุณครูก็เชื่อว่าในชีวิตที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ ที่เฮาก็สะสมบุญบารมีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดให้คนนับหน้าถือตาก็คือการสร้างความดี เพราะฉะนั้นก็บ่แปลกใจนะคะ ที่หลายๆ คนที่บอกว่า ฮักแพงคุณครู คุณครูมีแต่ให้นะคะ เฮาพอมีพอได้จักหน่อยนะคะ บ่ถึงร่ำถึงรวย ก็แบ่งปันคนอื่น สิถ้าให้รวยก็อาจจะใช้เวลานานแหน่ เฮามีส่ำใดเฮาก็ให้ตามนั้น ความฮักความแพงมันบ่มีขีดจำกัด บ่ได้ลงทุนอิหยังเนาะค่ะ ถึงแม้จะมีหยังก็ปัจจัยเล็กๆ น้อยๆ ให้คนนั้นคนนี้ นั่นก็คือถือว่าเป็นน้ำใจ บ่ได้ให้เฮาลำบากนะคะ ก็ต้องขอบคุณกำลังใจที่ให้คุณครูมาโดยตลอดนะคะ ก็ลืมไปซะคุณครูก็มื้อเช้าก็ใส่บาตรนะคะ ทำบุญมาเรียบร้อย แล้วก็บัดนี้ก็มื้อวานก็ไปซื้อของเนาะค่ะ ไปซื้อของมาเฮ็ดป้ายไฟ <laughs> ไปแล้วก็ โอ้ยเนาะค่ะ จะแม่น <laughs> คุณครูเมื่อยเนาะค่ะ ไปแล้วมันเป็นวันหยุดแหน่ วันอาทิตย์ เสร็จแล้วก็เลยกลายเป็นว่าคุณครูก็ซื้อของบ่ทันได้ครบตามจำนวน บ่ทันได้ครบได้ เพราะว่าร้านเขาเจ้าปิด ไปหม่องนั่นไปหม่องนี้นะคะ คือบรรยากาศที่เห็น แล้วก็มื้อนี้ล่ะ เดี๋ยวไปซื้อใหม่นะคะ ไปเป็นหมู่ครูมุกนี่แหละค่ะ ตอนเช้าตอนหยังนี่ล่ะ เดี๋ยวแวะไปเนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบ่เสร็จ จะบ่ทันการ แต่ว่าก็บ่ได้เสียเวลาหยัง คุณครูก็ได้มาออกแบบนะคะ ตอนแรกออกแบบครั้งที่หนึ่ง การเฮ็ดป้ายไฟตัวหนังสือมันก็น้อย รู้สึกว่ามันบ่สมศักดิ์ศรีปานใด <laughs> กลับมาเฮ็ดใหม่ ตัวหนังสือใหญ่เลยล่ะค่ะ แล้วก็ติดแปะนะคะ ติดแปะใส่ฟิวเจอร์บอร์ดเรียบร้อยแล้ว เอา เดี๋ยวเบิ่งเด้อค่ะ เป็นหน้าตาแบบใดนะคะ หลายๆ คนอาจจะเห็นแล้วล่ะ อ้าว คือหวงไว้ซั่นละคุณครูก็ได้นะคะ นี่เด้ เอ้า มันจะเป็นกลับด้านนะ เพราะว่าคุณครู ก็พอดีคือกัน จั่งสิได้อ่านบ่ออกว่าเป็นของผู้ใดนะคะ เพราะว่ามันกลับด้านนะคะ อันนี้ก็คือตัวหนังสือใหญ่ขึ้นแล้ว สมศักดิ์ศรีแล้วนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ให้ทายเบิ่งว่าเป็นของผู้ใดก็แล้วกัน เพราะตัวหนังสือมันกลับด้าน เนื่องจากว่าใส่กล้องหน้านะคะ ใส่กล้องหน้า โอเคเลยนะคะ นี่ล่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ไปซื้ออันหลอดไฟใส่นะคะ ซื้อหลอดไฟใส่แล้วเสร็จแล้วบัดนี้ก็จะสวยงามส่ำใดก็ถ้าเบิ่ง ความหวังก็ต้องฝากไว้กับครูมุกวรพงษ์นะคะ เท่าที่ออกแบบมานี่ โอ้ ถือว่าสวยงามแล้วล่ะนะคะ อุ๊ยตายนะคะ เท่าที่ออกแบบมานี่ครูว่าสวยงาม เป็นป้ายคู่นะคะ เป็นป้ายคู่เรียบร้อยก็จะมีแปะติดไอ้ที่จับที่หยังนำเนาะค่ะ ก็ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันนะคะ <laughs> ตั้งใจใส่พื้นสีดำ เพราะว่ามันจะได้สว่างไสวเวลากลางคืนเนาะ <coughs> สีก็คงจะประมาณนี้ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนสีหรือจั่งใด เดี๋ยวให้ไปเบิ่งของที่ร้านซะก่อนนะคะ อันนี้ก็คือทำด้วยรักนะคะ ก็คือฮักแพงเพิ่นก็ให้กำลังใจเพิ่น บ่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องโซเฟียนะคะ ทุกคนก็ส่งเสริมนะคะ ให้กำลังใจเด็กน้อย อันนี้ก็ให้น้องมานะเนาะค่ะ เพิ่นได้กลับมาคืนถิ่นเจ้าของนะคะ ได้การต้อนรับจากพ่อๆ แม่ๆ FC ถึงแม้ว่าเฮาจะว่าจะแม่นก็มาร่วมกิจกรรมบ่ได้ คุณครูแม่เหมียวกับครูมุกวรพงษ์นะคะ กับพ่อแม่อีกบางส่วน ก็จะเป็นตัวแทนนะคะ เป็นตัวแทนในการที่จะไปมอบมาลัย มอบช่อดอกไม้ กะชูป้ายไฟจั่งซี้จั่งซี้นะคะ น่ารักน่ารักนำกัน ก็ถือว่าสิ่งดีๆ นะคะ ที่เฮาเฮ็ดเกิดขึ้น ความสุขที่ยิ้มได้นะคะ เห็นแล้วก็ยิ้มได้นะคะ บ่ลำบากปานใด ฝน ภาวนาอย่างเดียว ฝนอย่าตก มื้อนี้ก็ อุ้ย ฟ้าโปร่งนะคะ มีแดดออกมา <laughs> สงสัยต้อนรับเบิร์ธเดย์ของคุณครูนะคะ เอากะจั่งใดก็ฝาก มื้อนี้ให้กำลังใจคุณครูก็เปิดเพลงสุวรรณศรีแมวเหมียว เพื่อเป็นกำลังใจหญิงแกร่งคนนี้ บ่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคชีวิต ถือว่า ณ ปัจจุบันกะในการงาน ในครอบครัว ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถือว่าเฮาก็มาได้สวย อาจจะบ่เลิศหรู อาจจะบ่ได้ร่ำรวย แต่ว่าเฮา ความสุขของเฮาบ่ได้เว้นแม้แต่ละมื้อเด้อค่ะ พี่น้องก็แบ่งปันความสุขจากคุณครู ให้พ่อแม่ FC ให้คนอยู่รอบข้างทุกคนได้มีความสุขเช่นเดียวกันกับคุณครูเด้อค่ะ เอาทักทายไว้เพียงแค่นี้ ก็ให้กำลังใจคุณครูไว้นะคะ กับเพลงสุวรรณศรีแมวเหมียว นั่นคือบทเรียนชีวิตของคุณครูที่ชัดเจนที่สุดนะคะ ขอบคุณมุกวรพงษ์ที่อยู่เคียงข้าง แล้วก็ขอบคุณครอบครัวที่ให้กำลังใจให้คุณครูมาเป็นคนดีนะคะ เป็นคนที่คนนับหน้าถือตานะคะ โดยเฉพาะคุณยายที่อยู่กับครูมาตลอด ก็ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ให้รางวัลคุณยายไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ สุวรรณศรีแมวเหมียวค่ะ
คนที่แกร่งกว่านี้ยังมีอีกไหม เผชิญหลายสิ่งมากมาย ก็ผ่านมาได้ไม่หวั่น อุปสรรคนานา ปัญหามีสารพัน แม้โดนปิดทางขวางกัน ฝ่าฟันก้าวไปไม่ เกรงเป็นเพียงหญิงแกร่ง คนธรรมดาหนึ่งคน มีสารความดีตั้งตน ไม่เคยคิดร้ายข่มเหงสายเลือดนักสู้ ทั้งใจ ไม่ใช่นักเลงไม่เคยยกตัวอวดเบ่ง ชีวิตพอเพียงติดดิน สุวรรณศรี แมวเหมียวใจเดียวใจดีก้าวเดินมาไกลป่านนี้ เพราะเป็นคนดีมีศีล ช่วยเหลือสังคม โรงเรียนวัดวาอาจิน ลูกศิษย์ทั้งหลายทั้งสิ้น เชิดชูนี่คือครูแมว ในโลกออนไลน์ก็อยู่มาได้อย่างชิวชิวคนชอบคนชังคนเคียว แบบไหนไม่เคยแปลกแผ่ว โลกชีวิตจริง สร้างคุณความดีเป็นแนว ของจริงของแท้แน่แนว ครูแมวแห่งเมืองสกล สุวรรณศรี แมวเหมียวใจเดียวใจดีก้าวเดินมาไกลป่านนี้ เพราะเป็นคนดีมีศีล ช่วยเหลือสังคม โรงเรียนวัดวาอาจิน ลูกศิษย์ทั้งหลายทั้งสิ้น เชิดชูนี่คือครูแมว ในโลกออนไลน์ก็อยู่มาได้อย่างชิวชิวคนชอบคนชังคนเคียว แบบไหนไม่เคยแปลกแผ่ว โลกชีวิตจริง สร้างคุณความดีเป็นแนว ของจริงของแท้แน่แนว ครูแมวแห่งเมืองสกล